สวัสดีนะคะ มูลนิธิรวมใจรังสิตปทุมธานี ไต่ฮงกงรังสิตนะคะ วันนี้วันที่ 5 เมษายน 2566 นะคะ มูลนิธิก็จะจัดการเตรียมการเพื่อแจกข้าวสารอาหารแห้งนะคะ ให้กับพี่น้องชาวบ้านนะคะ ก็ตรงนี้เราก็ แจกกันบ่อยๆนะคะ ครั้งหนึ่งประมาณ 300 ชุดนะคะ สาธุชนท่านใดสนใจร่วมทำบุญนะคะ สามารถติดต่อได้ทุกวันนะคะ ทำบุญคนละถุงสองถุงนะคะ ข้าวสาร 5 กิโล แล้วเราก็รวบรวมไว้นะคะ พอได้เยอะๆ เราก็จะนัดวันเพื่อทำการแจกนะคะ เออาแจก เออาแจก สบายใจ นะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพทุกท่านนะคะ ที่ได้ทำบุญในครั้งนี้นะคะ สิ่งของที่จะแจกนะคะ ก็จะมีข้าวสาร 5 กิโล 1 ถุง นะคะ ได้ทุกคน น้ำดื่ม 6 ขวด มาม่า 1 แพ็คใหญ่นะคะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ ข้าวสวยไข่พะโล้นะคะ อร่อยมาก กินปุ๊บอิ่มปั๊บ นะคะ กลับบ้านปุ๊บกินได้เลย วันนี้ก็พี่น้องชาวบ้านมารับสิ่งของบริจาคนะคะ ยอดเกิน 300 ไปนิดนึงนะคะ รวมแล้ว 354 ท่านนะคะ เราก็รับหมดเลย รักกันรักกัน <laughs> 354 นะคะ เลข 3 ตัว สวยๆ ก็ขณะนี้พี่น้องกำลังทยอยเดินมารับสิ่งของบริจาคนะคะ ครั้งนี้เราก็ ให้เข้ามารอรับสิ่งของบริจาคในมูลนิธิกันเลยนะคะ ด้วยอากาศที่พระอาทิตย์ทำงานแข็งแรง ร้อนนิดนึง นะคะ มาอยู่ในศาลเจ้าก็จะพ้นแดดพ้นภัย พ้น ความร้อนนะคะ ก็สนุกสนานทั้งผู้รับและผู้ให้นะคะ อิ่มบุญอิ่มใจ แจกจริงจัง มีคนถามว่าทำบุญข้าวสารแล้วเอาไปไหน นี่ไงเอามาแจกให้กับพี่น้องที่ได้รับผลกระทบความเดือดร้อนนะคะ ไม่สะดวก ที่จะต้องไปซื้ออะไรเยอะแยะแล้วก็ มารับได้เป็นช่วงๆ <laughs> ขนมแจกใครดี แจกน้องตัวเล็กนะน้องตัวเล็กที่ ยกข้าวสารไม่ไหวนะคะ ยกน้ำดื่มไม่ไหวแล้วก็แจกเป็นขนมนะคะเพราะฉะนั้นก็คือได้ทุกคน อร่อยกันทั่วหน้านะคะ ก็ ในครั้งนี้นะคะในงานบุญครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณ คณะกรรมการและจิตอาสาทุกท่านนะคะร่วมมือร่วมใจกันหลายวันและ ผลิต จัดเตรียมของนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณ ผู้ที่สนับสนุนสิ่งของนะคะ ก็ ให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ กินให้อร่อย และครั้งต่อไปขอเชิญชวน สาธุชนทุกท่านร่วมทำบุญกันอีกนะคะ มีปุ๊บแบ่งปันมีปุ๊บแบ่งปัน แจกจริงแจกจังแจกบ่อยๆ
2 เดือนประมาณนะครับ2 เดือนทางคณะกรรมการนะครับประธานก็จะทำพิธีจัดของใหม่ๆ
นั่นเขาว่ากันมา2 เดือนนะครับ2 เดือน แจกอยู่เรื่อย2 เดือน3 เดือนแจกอยู่เรื่อย
ลูกหลานเราก็ต้องดูแลให้ดีนะครับอย่าให้เจ็บป่วยได้อันตรายนะครับและช่วยกันนะครับ ถือหมดเลยใช่ไหมพีป่ะ